ตอนนี้พี่ตื่นเต้นอะไรอยู่คะพี่ต้องไม่ได้ยินคำถามเพราะว่าปากมันมองไม่เห็นอะการกลับมาของเรื่องตลกขอเก้าในปีนี้เป็นไงบ้างก็ดีติดด้วกี่ปีผ่านต้นลมด้วยลมด้วยเลยไม่ได้นับอะยี่สิบสี่อ2ยี่สิบสี่ปียี่สิบสี่ปีแป๊บเดียวเป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยในชีวิตใช่ฮะ ใช่ฮะใช่ฮะต้องทวนคำถามป่ะอาจจะต้องตอดยาวนิดนึงอโเคตอดยาวนิดนึงเป็นอะไรบ้างที่ได้ทำซีรีส์เรื่องแรกเป็นแล้วเป็นซีรีส์เรื่องนหนคือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะกำกับเราะตอนแรกจะเขียนบทให้เขาเฉยๆเพราะว่าคิดว่ามันจะไม่จะรีไม่จะรีเมคหนังแต่มันไม่ใช่รีเมคอะแต่ตอนแรกคิดว่าเป็นรีเมคก็เลยคิดว่าจะไม่กำกับแต่จะเขียนบทให้แต่พอเขียนบทเขียนบทไป พอเขียนบทจนเสร็จอ่ะจนจบอ่ะเขารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่รีเมคนี่หว่าอันนี้มันหนังเรื่องใหม่นี่หว่าแล้วมันเอามามันก็มันก็เลยคล้ายๆเป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นเรากำกับดีกว่าเราไม่ต้องยืนยันว่าเรื่องนี้มันมีส่วนการรีเมคไม่ใช่ไม่ใช่จากสิ่งที่เราเคยชมเมื่อสี่สองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รีเมคแน่ๆมัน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 ท้าทายกว่านั้นเยอะอ่ะฮะมันได้เล่าเรื่องราวได้ขยายความเป็นตัวละครแต่อันนั้นเริ่มมากขึ้นแต่ว่าเป็น ใช่คืออย่างที่บอกมเมื่อกี้ว,ว่าไอตัวเนื้อเรื่องมันเบ่งไปกว่าน,นี้มันไม่ได้เยอะหรอกมันได้อีกนิดหน่อยแต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาที่ที่มันทําให้ไม่ใช่เป็นการรีเมคมันก็คือมันไม่ได้มีแต่เรื่องของของตุ้มมันมีเรื่องของมันมีเรื่องของคนอื่นด้วยหมายถึงว่าแต่ละคนก็อาจจะแทบแทบจะคลองหนึ่งเอพิโซดหนึ่งเอพิโซดไปแบบเนี้ยแต่ว่าในในเอพิโซดที่เราแยกไปเล่าคนอื่น มันก็จะมีเรื่องของตุ้มเนี่ยก็เดินเดินแทรกอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นมันจะเป็นภาพยนตรตุ้มก็ขยันจนหมดใช่ใช,ใช,ใช่แล้วก็แล้วก็อย่างมันก็เป็นเรื่องของการพอบริบทสังคมมันเปลี่ยนไปมันก็จะมีบางอย่างที่เพราะเรื่องสมัยที่เป็นภาพยนตร์มันเป็นช่วงต้มยำกุ้ง ใช่ไหมมันจะบริบทสังคมมันเป็นแบบนึงแต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของอะไรอะโควิดเป็นเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยแบบมีมีม็อบมีอะไรอย่างเงี้ยมันมันบริบทมันเปลี่ยนไปมันก็ไอ้ไอ้พูดนี้มันก็ถูกพูดง่ายไอ้แบ็กดรอปของหนังนะมันก็เปลี่ยนเท t e เจอร์ของหนังมันเปลี่ยนไปด้วยความที่หนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จมากที่เป็นเวอร์ชันหนังอัตโนมัติที่มีความกดดันในภาวะมันจะต้องได้รับรางวัลหรือว่าต้องด้สมเด็จมี ไม่มีไม่มีครับคือไอ้หนังเรื่องนี้มันจะไปได้ไอ้ซีรีส์นี้มันจะไปได้รางวัลหรือถ้าเขามีรางวัลแล้วเราไม่เคยได้ยินว่ามีรางวัลซีรีส์แต่ว่าถ้ามันจะไปหรือเสียงตอบรับของคนอะไรเงี้ยมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของข้าพเจ้าคือไม่เพราะนั้นไม่รู้จะกดดันไปทําไมคือมากดดันนักแสดงเล่นตอนถ่ายดีกว่าที่ต้องการอะไรในตัวน้องใหม่เพื่อจะมาเป็นร่างในเวอร์ชั่น คือมันพูดง่ายว่าเขาเขามันมีคอนซีเดอร์อยู่สามสี่คนนะฮะน้อมฮะแล้วก็ใช้วิธีเสียงเซมใช้วิธีเสียงเซมซีเอาเสียงเซมซีเอาแล้วพอหล่นมาดาวิกาโอเคจริงนะคอเเรื่องจริงไหมเนี่ยพี่ต้องแล้วแล้วก็แล้วก็ไปกะว่าเดี๋ยวไปตายดาบหน้าตอนนั้นเราเปิดติ๊กตา ติดตาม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 ฮะติดตามติดตามดูหลายเรื่องดูเออไอพี่มากนะเออขอแต๋วแต่ก็ดูไม่ได้ไม่ได้นล่นอ่ไม่ไเล่ยว่าาะไอ้นั่นอ่ะไอ้นั่นอ่ะไอ้นอ่ที่มันไปหาหมออ่ะฟรีแลนซ์ แสดงว่าเขารออยู่นะมันเหมือนมันมีนะมันเหมือนเพราะมันชอบรออาจจะมีชอบรอใช่ใช่ชอบรออะไปที่เอาใหม่บ้างเราพยายามทำทุกอย่างให้เป็นตุ้มในเวอร์ชันนี้อย่างแบบเริ่มการลดน้ำหนักเองด้วยอ๋อค่ะคือเรื่องเนี้ยมันแบบคือมันเหมือนไม่ได้พยายามแต่มามันเหมือนนะคะว่ามันเป็นไปเองอะค่ะเพราะว่าแบบว่าทุกอย่างมันอินเทนส์มากเรื่องนี้สําหรับใหม่นะคะเรื่องที่เจออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ใหม่รู้สึกว่า ไม่พุ่งเฮมากมากค่ะแล้วหม่ก็อยากทำออกมันมาให้ดีที่สุดแล้ใไม่อยากลบภาพใหม่ดาวิกามากๆเลไม่ไม่เบื่อตัวเองหม่เห็ว่าไม่เบื่อที่แบบที่แบบจะต้องเป็นคนที่ทุกคนเห็นแล้วก็สมมติดูผลงานใหม่แล้วจะพูดก็แบบสวยสวยอย่างเดียวเลยก็ไม่อยากให้ก็คือ destroy i m a g e ให้มากที่สุดอะไรเงี้ยเพื่อให้ทุกคนคิดว่านี่คือตุ้มนะคะจริงๆ,ๆเพื่อที่จะให้ทุกคนแบบดูเรื่องนี้แล้วอินได้แบบเต็มที่ที่สุดอย่างเรื่องการต้นนัก ็ไม่ค่ะไม่คือพี่ต้อมไม่เคยบังคับไม่เคยบอกว่าจะต้องตัดผมต้องต้องลดไม่เคยเลยค่ะในมันิก็ไม่ถึงกับเสนอเรามาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่รู้รูฟีลเราเราเราไม่ได้บอกให้ตัดผมเราแค่บอกว่าอยากอยากให้สกินเฮดแล้วที่เจอกันมันใช่ค่ะเขาเขาส่งภาพมามันสั้นมากเลยค่ะเราอยากได้แบบสกินเฮดเลยติดแค่พีชไม่ได้แต่นี่เขา เแบบขาได้แค่นี้เนาะทำงานต่อไม่ได้ใช่าะจากฝรัเ<ต><ช>ขาได้เป็นตุ้มในสิ่งเขาเสนอที่ต้องมาโอเค <ce lebr ation> โอเคไงยอย่างที่บอกเมื่อกี้ไงผมไม่กำกับเขาเลยไม่กล้าเลยฮะ <c oughs> พอมันเริ่มเดินไปปั๊บไอตัวละครตัวนี้มันมีชีวิตของมันมากเลย <c oughs> เราก็ไม,ไม่ไม่ไปยุ่งดีกว่าคือบางทีมันบางทีมันเสียการปกครองเหมือนกันนะ <c oughs> ในกองถ่ายเพราะว่า อะไรว่าแม่งไม่กำกับกูเลยแล้วแม่งแล้วไอ้นี่มันรับค่าตัวมาทําอะไรแล้วมานั่งมันมานั่งจ้องกูอยู่ได้ <im mon ster> มันไม่ได้บอกอะไรเขาไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็มันก็ต้องมีบ้างเหมือนกับเพื่อรักษาภาพพจน์ของภูมิกับเขาต้องมีไปบอกเขาบ้างว่าไอ้แบบเมื่อกี้มันไม่ดีนะ mm hmm. เราไม่อยากาเราลองทําแบบนี้ไหมแล้วก็แล้ว,<อ>ลวบางครั้งก็ไปค้นพบในห้องตัดต่อว่าไอ้ที่ไปไปกำกับเขาไม่เวิร์กแต่ว่าเรา S <S <uce myself> มันก็ไม่ได้มันมันก็ไม่ได้ง่ายขึ้นนะแค่ต้องพูดน้อยลงในกองถ่ายแต่ว่ามันก็งานมันก็ไม่ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเราคือยิ่งยิ่งนักแสดงพาตัวละครไปไปไกลเท่าไหร่มันยิ่งเหนื่อยพุ่มขับเพราะว่าอยู่ต้องยู่ต้องไปกับเขาให้ได้เพราะเพราะไม่งั้นไม่งั้นคุณก็จะไปขัดขัดขาขัดแข้งเข้ล้มหน้าเขมำไปตลอดทางมันมันไม่เวิร์คคุณต้อง คุณต้องไปอยู่เวฟเลงเดียวกับเขาให้ได้ดเวลาถ้าเขาผ่าถ้าเขาตัวละครตัวไหนน,นักสแสดงพาตัวละครตัวไหน,นไปตรงไหน,นเราต้องพยายามไปไปอยู่ในเวฟเลงตรงนั้นให้ได้อ,นนอแล้วถ้ามันไม่ได้มันก็จะเกิดการลวลาเราดีนว่ามันมีปัญหาในกองถ่ายมันก็จะเป็นม,มันก็เคสส่วนใหญ่ก็เป็นแบบน,นั้นเลยคือว่าคุณตุ้มเบอร์ชันนี้ไปไกลไหมตามสิ่งที่เราคิดผมันไม่เหมือนที่เราคิดเลยครับไม่เหมือนที่เราคิดเลยแต่ก็แต่ก็เป็นเรื่องดีดีถูก ดีครับดีสำหรับเราดีแต่สำหรับเขาไม่ค่อยดีเพราะว่าเขาซัฟเฟอร์มาโอ้โหดีใจมากดีใจมากเลยค่ะเป็นหนึ่งในแบบอันนี้พี่ต้อมไม่น่าจะรู้เป็นหนึ่งในพุ่มกับคนหนึ่งในประเทศไทยที่แบบรู้สึกว่าแบบฝันเลยว่าต้องร่วมง,งานให้ได้สักวันนะคะแล้วพอแบบวันเกิดขึ้นจริงๆก็คือแบบแล้วยิ่งเป็นบทที่แบบพี่เขาเขียนแล้วมันมันเป็นบทที่แบบว่า มันมันค่อนข้าง,าง,างสกเจเจอร์อมากอย่างเงี้ยมันยิ่งแบบโหหลับเลยภาพที่เราคิดไว้กับตัวจริงที่มาเจอมัน,นยังไงบ้างะเกรงมากค่ะยอมรับว่าตอนแรกว,วันแรกที่เจอกันเกรงมากไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ผลสุดท้ายก็คือเป็นรุ่นพี่กับพี่กา <c oughs> <c oughs> เป็นรุ่นพี่โรงเรียนเดียวกันกับผู้จัดการก็เลยตอนนั้นก็โอเคเลยค่ะใช่ก็คือแบบใจดีมากๆส่วนมากพูดนักแสดงเวลาไม่เคยร่วมงานกับผมเวลาร่วมงานกันเสร็จเขามักจะพูดว่าเออพี่ไม่เห็นเฮี้ยแบบที่เขาพูดเลยเนาะ แบบเออพี่ก็ไม่ไม่เีิยแบบที่เขาพูดพูดกันเลยว่าคือเราไม่รู้ฮะเราไม่รู้เขาพูดอะไรกันกิจสั์เป็นไปในเชิงก็แบบว่าอะไรสักนึื่องคนก็ต้องรูงซึ่งไม่เข้าไม่เข้าใจว่าทำไมมันเป็นกิจศัพท์แบบนั้นก็ไม่รู้มาเที่ยักาแฟคุณเห็น้างอายักษ์ตอนทีก่อนใังไม่ได้เรื่องนี้อะไรนะคะกับเรื่องนี้คนปนปานที่ได้รับพันต่อปนบานลีก็จะเป็นฝนเป็นเพื่อนสนิทกับตุ้มแล้วก็เราก็จะร่วมเฟรร่วมแบบเเาารียกว่อะไรนะร่วมซีนกันบ่อยๆตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ นี่ก็จะคอยช่วยตุ้มมีตอนแยกเป็นของเราด้วยใช่ไหมคะก็มีเนื้อเรื่องก็มีเ้นเรืองของหนูน่าติดตามยังไงบ้างรับเ้นเลือดก็อยากจะบอกว่าตัวแทนของฝนเนี่ยน่าจะตอบโจทย์กับผู้หญิงหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยในสังคมปัจจุบันซึ่งนางจะมีความแบบซื่อตรงต่อความรู้สึกแล้วก็จะเป็นคนที่กีฟกีฟกีฟกับความรักทุกอย่างก็จะไม่ค่อยได้รับกลับมา ก็อย่างของไมค์ไมครับบทเป็นจิ๋่ตัวละครสิ๋มก็จะเป็นเพื่อนบ้านของตุ้มก็จะมีข้าวซีนกับตุ้มแล้วก็จอนส่วนใหญ่ทั้งสองนะคก็บทนี้ก็ค่อนข้างชาเลจนหนูมากๆเพราะว่าหนูไม่เคยไม่เคยได้รับไม่เคยแสดงบทนี้เลยค่ะแล้วก็เรื่อที่มันมีฉากฉากพูดเยอะ หรอพูดได้หรอไม่ใช่ไม่ใช่ฉากที่พูดเยอะอ๋อฉากว้าแล้วก็มีฉากที่เข้ากับจอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างแบบทำลายกำแพงการแสดงไปแบบก็ไม่คิดว่าตัวเองแบบวันนึงจะจะกล้ามาเล่นแล้วหนูรู้สึกสบายใจที่แบบทำงานกับพี่ต้อมแล้วก็รู้สึกเชื่อใจมากก็เลยเป็นที่กับบทนี้มาอันนี้ก็คือเตรียมตัวเป็นดาราแล้วคอหนูยาวเป็นยังไงเป็นเยเนยต้็งเป็นผิด ตอเนี่ยจะเป็นพิตตี้แล้วตอนที่ไปแคสเหมือนทางแคสเขาบอกว่าอยากได้อุนปวบอะไร้าเขาราเลยสิไม่ได้ทำให้ผมปวดแล้วเราเกิดเราเกิดมาเพื่อบทดนี้นะคะก็เขาจะหมั่นเลยก็เลยก็เลยแคสผ่านแล้วก็รู้สึกว่าเออดีใจที่ได้มาร่้งงาเอี่ยวกับองนี้ค่ะนองแมงนักแมงนแมงนัแมงนัแมงนอแมงเ้ยืนกัน้เอาแล้ว ยืนเลยนะไม่กลางเลยไม่ไปต่ำอยู่ที่เดิมไม่ไปต่ำอยู่ที่เดิมไม่รู้ใครตะโกนบอกต้องเดนหนีไม่ได้าเนี่ยนะทำไมบ้างจ๊ะก็เล่นเป็นจอนครับจอนก็เป็นตำรวจหนุ่มซึ่งเป็นแฟนกับจิ๊บครับจอนเขาก็จะมีความทะเยอทะยานเขาอยากขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็พร้อมที่จะทำทุกวิถีทางซึ่งซึ่งก็เดี๋ยวต้องไปรอดูว่าเขาเขาใช้วิธีอะไรบ้างเอยากจะน ้อเลด้เป็นแฟนกับพิตตี้สาวสวยคนนี้ตื่นเต้นไหมคะก็ตื่นเต้นครับพิตตี้เขาสวยครับอไม่แต่ก็มีโอกาสได้ไปเวิร์กช็อปก็แบบไปละไละพฤติกรรมกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยความน่าสนใจของเส้นเริ่มของเรามันนอกจากการมาตามสื่อเงินล้านนึงแล้วมีอะไรอีกไหมคะ มันก็จะมีเส้นเรื่องระหว่างจอนกับจิ๋มที่มันก็จะมีจอนกับจิ๋มใช่ต้องบอกว่าต้องบอกว่าชื่อจิ๋มเนี่ยต้องบอกว่าทำไมคอลเลคเตอร์เนี่ยชื่อจิ๋มชื่อจิ๋มเนี่ยจริงนะคือตอนเขียนบทเขียนผิดเพราะว่าคนเนี้ยคนเนี้ยในฉบับออริจินอลถ้ากลับไปดูเนี่ยจริงแล้วชื่อเจรัฎาฮะแล้วจิ๋มจะเป็นชื่อฝนแล้วจิ๋มได้เป็นชื่อฝนทีนี้ พี่นักแสดงคนที่แกแกแกเสียไปแล้วน,นะแต่พี่นักแสดงที่รับบทเป็นเจเป็นเขาเนี่ยในฉบับนั้นอนะ่ะแกชื่อจิม๋มเราเราก็เลยไปสับสนเราเลยไปสับสนว่าตัวละครตัวนี้มันชื่อจิม๋มตอนเขียนก็เลยเขียนว่าจิม๋มแล้วพอต้องไปเขียนต้องไปเขียนบทจิมท๋มชุดหายแม่งจิ๋มไม่ถูกชื่อจิม๋มไม่ถูกจิ๋มมันจิ๋มไปแล้วนี่หว่าแล้วใช่ไหมแล้วไงบ้อันนี้อันนี้ต้องคิดชื่อใหม,ม่ขึ้นมาเป็นชื่อฝน คือคือคือเขาคือคือเขามันของเขาเนี่ยมันไหลมันไหล,ม,หลมันซับซ้อนตรงที่ว่าตรงที่ว่าไอที่เขียนไว้ในบทอะ description ของตัวละครตัวนี้รูปร่างหน้าตานะเพนพิตตี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เลยที่ที่นึกไว้ที่เขียนไว้อย่างคือเป็นพิตตี้จริงๆเลยอะแบบผมตรงตรง,ตรง,ตรงยาวๆผมๆ<า>จะล้มจะล้มอะแบบนั้นอะอ<า>แบบ<า>ที่ยืนกับรถอะอ,<า>อะไรเงี้ย มันที่เขียนไว้เขียนเป็นอย่างงานแล้วก็เขาก็คลาสแบบนั้นมาหลายคนแล,แล้วก็แล้วก็มีอันนี้หลุดมา,าซึ่งไม่ตรงเลยซึ่งไม่ตรงเลยแล้วพอเราดูพอเราดูไปอ่ะปวรากฏว่ากลายเป็นว่าเราอะชอบคนนี้สูตรเราก็เลยเราก็เลยไปแก้เน่ยแก้บทแก้ใหม่หมดให้ฟิตกับเขารวมคนมันจะเป็นดาราดังนะมาลา,า,าสีมาลาใช่เรื่องความสัม ที่เต้าแมตัวไหนละกันฝากสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะจะเข้าแล้วอีกสองวันการฝากที่ต้องให้ดาวิกาฮะได้แล้วเขาเขาเขาชำนาญการฝากมากกว่าเราเยอะอ๋องั้นก็ขอสั้นง่ายๆเลยค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะเรื่องตลกของก้าเดอซีรีส์นะคะในเน็ fli x กค่ะวันที่6กันยาค่ะก็อีก2วันละค่ะฝากด้วยนะคะดูัปเยอะๆค่ะดูได้190ประเทศทั่วโลกนะคะฝากเด้ คนณี่ดีมากทีมกันสักห่งเฟรมออนเสิร์ตเนเงไปอินเสิร์ตปถ่าาพแจิมบกมือได้เจนจิมบกมือจนจือังแล้วหญิงนะคะ